เดี๋ยวเดี๋ยวจะมอบของก่อน
เอามอบเสื้อก่อนมอบเสื้อก่อน
โอ
อ๋อ
โอ้
้
เดี๋ยวตั้งกล้อง
ย
เฮ้ยเฮ้ย
ก่อน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องมอบของก่อน อันนี้ไซส์พิเศษ
อ่า
ไซส์พิเศษนะ
เอาไม่ใช่พิเศษด้วยเหรอ
อ่า
สาม เอ็กซ์ สี่ตัวครับมอบให้เลย
สามเอ็กเลย
โอ
สี่ตัว
้
ใส่ทุกวันนะ ตามสีตามวัน
โอเค บันนี้บันนี้เรียกจากตู่บันเนี่ย
ฮะ
แป๊กมีมีมีแป๊กนะบ่ที่ได้สั่งอีกสี่บ่
อ๋อ มีมีทุกสีไหม
ใช่
มีแปดสี
มีทุกสีค่ะมีทุกสี
มีทุกสีค่ะ
มีทุกสีแต่ไซส์พิเศษ
เอ้า แสดงว่าอันนี้นี่ก็อย่างอีกสี่ตัวเนี่ยปะ
ขาดอีกสี่ตัว
อ่าใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวสาม
เดี๋ยว
ขาวขาวกับเหลือง
อันนี้อีกเดียวอันนี้สี่แล้วสี่แล้วอีกสาม
ค่ะเหลืองขาว
อีกสี่สีมีแปด
ลุงเป็นลมแล้ว
น้ำเงิน
สี
บ่ลุงเป็นลมแล้วบ่
นู่นอยู่นนเดินรอบรถอยู่นน
อีกแปดสีค่ะ
สามเอ็กสามเอ็ก
ม่วง
นี่
ค่ะสีค่ะสี
สามเอ็กซ์
อะ ลุงเป็น โอ้ไม่ผีบ่เนี้ย
นะ
เข้าใจว่าอีหมาล้านเด้
สถานที่นัดเจอของเรานะก็คือศาลา
โอเคโอเคมาเด้อมาเด้อ
ก็คือหน้าโรงเรียน
ลุงจะหิวข้าว
อืมลุงจะมาทานข้าวกับป้าจุ้ยนี่แหละ
แก่งแว่นนะฮะ
โอ้โหลุงบอกก็มากินที่นี่เลย
ดูนะฮะ
ค่ะ
กล้วยจานกะละมัง
ด้วยใจ
หาพ่อเนี่ย
คนก็มาถึงแล้วนะคะ
โอ
ปลาหิวข้าวไล่บ่
้
เดี๋ยวเราตั้งกล้องนี้
แก
นะ
เราขาเล็กเราไม่มีเราไม่ใส่
หิวข้าวไล่บ่
ห้องห้องรู้ว่าเป็นว่า
ขาใหญ่ เราตั้งกล้องนี้
ทุกวันทุกคนนะ
โอ้ เฮ็ดเงี้ยกูบ่ถือ อันเขียนวันยังว่าบ่กินเนี้ยพอดีเฮ็ดนี่
ชื่อป้าจุ้ยภูเรือแต่ว่าตัวจริงยัง
อันนี้น้ำตกให้
สวยสาวสดใสนะครับ
เอานี่มะนาว
มีลูกสาวเป็นคุณหมอด้วยนะนี่นะป้าจุ้ยเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ
น้ำทุกกระป๋อง มื้อนี้แม่โคเข้าไปคุดอันนี้นั่น ลกนั้นลกนั้น โอ้ย
ไม่ยังตายนี่
นอนเลยชิ
โอ้
โอ้ยลูกเขยลูกเขยไหวแม่ย่าแล้ว
อ้าว
อัน
ลูกเขยไหวแม่ย่าแล้ว
อันเห็ดอยู่ป่านอันนี้ป่านอันรวมกันเนาะอันรวม
ป้าเราอยากยังมาโหลด
อันรวมมะพร้าวนะ
เอาดวงมะพร้าว
เห็ดอยู่ถึงของมะพร้าวนะ ต้องยานี้เด้
ก็จะเป็นศาลานะคือเนี่ยจะมองไกลๆ
เอาน้ำก่อนเนาะ
เอาเบบีเห็นรถ
จัดเป็นจานเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
เอาเลยเอาเลย
ป้าอันนี้ของป้าป้าเด้อ อันที่กินอยู่กินอันหมดต้องข้ามเที่ยงมาเรียบร้อยทุกน้ำปลาทั้งนี้ มกปลาซิวน้อย
ยกปลาซิวหน่อยโอ้
อันนี้
สี่ห้า
อันนี้พวก
อยู่ตรงศาลานะครับ
เปิดกินกับเปิดกิน
โอ้ยอยู่นี่เลยนะค่ะ กินอยู่นี่เลยบอ
เอากระเต็มกินอยู่นี้กินอย่างวันให้กินอยู่นี้นะ
กินอยู่นี่เลย
มันกระเดาลุงกันลวก
โอ้โห ห่อข้าวเหนียวมา
อยากครบหมดเลย
เอาเอาข้าวเหนียวมาทับมาไหม
เจ้าวันนี้วะ
เออเมนู
อันนั้นผักดองใช่ไหมป้าจุ้ย
ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะจี
สะเดา สะเดากินกับลา
โอ้โหดูข้าวเหนียวสวยมากเลยแอน
ก็จะบอกเม ลองมือครับต้องตาม ดูใส่กระปุกไว้ยัง
ส้มตำใส่กระปุกมาด้วยโอ้โหสุดยอด
มีส้มตำด้วยเหรอ
ไอ้ไอ้ตามที่อันนี้ก็ต้มรวมเด้อเนี่ยของกลางเนี่ยป้า
มาด
ต้มรวมต้มรวม
ต้มรวม
เดี๋ยวเราแบ่งกัน
อัน
มีส้มตำ
นะเราแบ่งกัน
อันสามคันนั้นแยกมาให้แล้วบ่ต้องเอามานะ
ใส่กระปุกมาอย่างเยอะ
เราแบ่ง
สาม
เลย
สมบัติกัน
คันนะ
อ๋อสามพัน
จ้า คือแม่แยกมาให้แล้วอันนี้ของกลางแข่งตรงนี้
โอ้ยทำไมตั้งสูงจังลมเอาลง
ของเราอ่ะของรู้ของเราโอ้
อ้าวมาพี่น้อง
ส้มตำป้าจุ้ย
ไป
มีชื่อไว้ด้วย
ไป
ทุกอย่างนะเพราะว่าต้องเฮ็ดอันนี้ป้าขันเฮ็ดยังไปวัดอีกก็บ่ต้องแต่งผู้ใดบ่ต้องยัก
ขอขออนุญาตนะขออนุญาตนั่งก่อนโอ้ย
สุดยอด
ผู้ใด
พี่
โอ้ผักลวกผักลวก
ใหญ่ของเราโอ้ย
สุดยอดสุดยอด
น้ำมาลงมาจากรถยัง มาแล้ว
แล้ว
วิธีการตักนะ
เอามาแล้วใช่ไหม
นี่ต้มบักหน้า
มาเจ้ยเจ้ย
โอ้มากบอก
โคตรลมแรง
นะ
หนาวหนาว
เดี๋ยว
เราเรา
เอ อลงมาป่า
อ่ะขอช้อน
เดี๋ยวล้างมือก่อน
ใครใครบอก
ร้อยไป
กินเลยนะไม่รอแล้วนะ
ร้อย
พี่ใหญ่
เออ
ใครใครบอกว่ากินข้าวตากแดดไม่ตากแดดนะพี่น้องมันหนาวตอนนี้น่ะ
หนาว
ข้าวเหนียว
เอาเข้าไปลูกไป
เอาน้ำน้ำน้ำ
ลมพัดขนาด
เข้าไป
น้ำ
เลยบอกไม่ตากแดดแล้วหนาวคักหลาย
เข้ามามืดเสีย
ใช่
เจอนั้นจะคอยบ่ได้เห็นกันอีกแล้ว
ทานทาน ข้าวข้าว
น้ำน้องกลัวลง
อู้พี่อู้
ตอนนี้พอแล้ว
เอา เอาสะเดาสะเดา
นี่แหละครับน้ำใจของคนภูเรือ
ถ้าเราหยิบใส่กันตอนนี้ก็ได้
ใส่ในถุงนี่แหละจะไม่ต้องใส่
ทำไม่ได้หยุดเลย
โอ้ยพี่อันไปเก็บบางน้ำมาแล้วก็
โอ้
นี่อะไร
เอาเนี่ยกินไปตรงนั้นทั่วตรงแมคโคร
โอ้ เป็นจะแซ่บคักหลายเด้
จ้า
ก็เลยเรื่องแบบไปนั่งเข้ากระจับจนเลยนะ
อ ต้องมาคุง
มาเสือไหม
แล้วมันเองเราจะไปถึงวันลง
อ่ะมากินข้าวกิน
นี่
ข้างปลาเด้อ
ข้าว
ส้มตำใส่ใบ
มาหามาก็ฟัง
นี่ใส่ใบใบกระเทียม้
โอ ย
เออ
ใส่ใบกระเทียมด้วยใบหลายเลย
จ้าจ้าจ้า หลาย
เจียว นี่เจียว
โอ้อันนี้เจียว
อ้าวเมื่อกี้เราวางน้ำไว้ไหน
ต้มบักน้ำนี่ลาบ
หลง
ลงแล้ว
ลงทาง
มีหมกปลาซิวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงแล้วลงแล้ว
ที่เป็นยังก็ติดก็เดียววะ
เราเห็นผักแล้วดีนะเรามีน้ำพริกมา
ก็เดียววะ เออไข่กันเนี่ย
ประเทศที่เขาแล้ว
มาค่ะ มาค่ะ
มาเสือ
ไม่ใช่อะไร
ข้าวด้วยกันเด
นี่ไงของ
ได้เลย
้อ
เราเต็มเลย
บอกว่า
นี่
อ๋อ
ภาษา
นี่
นี่
หมกปลาซิว
อ่ะ
ได้ยินบอกป้าแตนบอกว่าวันภาษาสกุลนั่นได้ภาษาเลยเก่าแล้วทำ
หมกปลาซิวด้วย ไอ้เก็บหมกปลาซิว
ไม่สาวปาน
เหมือนกัน คนวันนั้นเห็น
โอ้ชาวบ้าน
เรื่อยพูด
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
เลยกับคนพูดเหมือนกัน
หาเสืออ่ะ
รู้เรื่อง
แบ่งข้าวกันเสือ
โอ้
เราขยับออกไปก็ได้นะ
มันเยอะมันเยอะ
อืม
มันเข้ากันหมดไหมอ่ะ
หยิบไป
หมดหมด เสือเสือมาหน้าเสือนู้น
ตั้ง
มา
หกเสือนี้ห้า
มา
อยากให้ลงปลาเสือจ้า
มาเจ้ยแบ่ง
ลงปึ้งอกปึ้งใจ
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้
มาลุง
เนี่ยดีกันว่าอี
อ่ะเอา
อีเอ็ดใบมาให้ก็หนึ่งทีก็
เราคุณแม่ฟัง
ก็กินกินกัน
มกมกมก
เนี่ยมายักเข้าเนี่ยลุงนะถึงมา ถึงจะแค่ถึงไม่เดี๋ยวมาให้ลูกเนี่ย
ข้าวเรียบร้อยข้าวเรียบร้อย
ป้าเข้าไปกิน
มาค่ะมา
ปลา
มากินด้วยกันค่ะ
บอ
ครับ
กินด้วยกัน รออยู่ตรงนี้เนี่ย
มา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  เฮ้ยนี่มานั่งด้วยกัน
บัวแม่อิ่มหน่อยแล้วไม่กินด้วยนะแม่ เปล่าน้ำเปล่าน้ำ แม่พี่อันต้องการหันนั้นกันออกกันยิ่งยิ่งหัวก็เลยนะอย่ามาเตยาหลินนะมกกันลูกพวกนะ มันหอมแต่นั่นแหละ
ตัว ใส่ตัวนี่
นี่เป็นอะไรนะ
ข้าวเหนียวไหมคะจ้าจ้า
เป็นนก ดูนี่เป็นนก
เรียกไหมคะ
นกพุ่งมาเลยหมูเนื้อ
นก
พอแล้ว ดีไม่มาฟัก
นกเหรอ อืมนกคุ้ม
เอาแบบนี้แล้วเนาะ
บ่หันได้รอนานวันนี้นะ รอนานไหมพี่
สองนาทีเนี่ย
โอ้
ของเราเพิ่งมาถึงพอดี
บอกว่ามาถึงสี่สิบมาค่ะนี่ค่ะ
เป๊ะเป๊ะ แต่ก่อนนะรอจนคอเคล็ด
พวกหนูน่ะมาถึงพอดี
ขึ้นบันไดก็แล้วโทรไล่ก็
กับข้าวได้ยัง
โอ้
เกรงใจบ่โทรกันบ่อยู่
เขารอเราจนฟอร์มเนี่ย
ก็
แล้วแถมเลยไปอีก
เอาเลยเหรอคราวที่แล้ว
ตอนพอกันนะคะ
ที่สองไม่เลยไม่เนี่ยเลย
ไอแอนกินยังไง
เก๋
เกี่ยวมาบ่
ห่อมาเอง
เอาลูกมา
มามาเข้ามา
อ๋อ
เออใช่ใช่ขอกล้องหน่อย ขอกล้องก่อน
เป็นไอ้อุ่นอยู่บ่
กล้องก่อน
น้ำตาล
เขียวเขียวเขียว
เดี๋ยวยาแต่ที่เงาเรา ถ้าเราบอก
ป้าก็ถึงเมื่อวาน
เออรับลูกฟ้าเรา
อ่ะ
อยู่วัดบ่
ต้องทางต้องทางคือนี่แล้ว
วรวัฒน์
เออ ก็ไปไหนอ่ะ ตอนนั้นก็ไปแล้วป้าบ่อ้างบ่
แล้วแล้ว ทุกคน หลาย ขอบคุณพี่จุ้ยนะคะอาหารวันนี้ระหว่างทาง
เราอร่อย
แซ่บมาก
เราอร่อยมากเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
น้ำเต้า
น้ำเต้า แล้วก็อะไรยัง
มันก็เป็นคล้ายๆกับฟักแฟงนะ
มันเพราะว่าพยามันตี
มันเป็นฟักชนิดนึง
ถ้าขึ้นร้อยปุ๊บตีปับปับ
ฟักน้ำเต้า
เป็นลูกอม
ปับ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 เลย
เฉย
ลุงรออยู่
ต้องน้ำเต้านี้มัน
เจ้ากี่ร้อย
อร่อยอร่อย
ขึ้นเองเลยเนี่ย
เอาก็ตามมานั่งเนาะ
บ่ได้พ่นยาบ่ได้อันบ่ได้หดน้ำนี่นะ
ร้อยดีบ่
มันไม่ถึงร้อย
ขึ้นเอง
เก้าสิบเต็มที่อ่ะ
อาจจะแปดสิบแล้วคน
เออแค่นั้นไม่เกิน ไม่ได้เร็ว เพราะคุยกันว่าแปดสิบเก้าสิบ
แต่
แปดสิบเก้าสิบ
บาย บายโมงกว่าบาย
ร้อยเจ็ดสิบ
เอาเถอะค่ะ
สองโมง
รถใครใครอยากขับเร็วขนาด
ป้ารถป้าก็รู้แล้วแปดสิบอยู่พี่วัดหนักเขาคงจะตามไม่ทันนะเท่าไหร่พี่ร้อยหรือเปล่า
ไม่ถึงบ่ฮอด
แปดสิบไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเก้า
เต็มที่อะเก้าสิบ
เก้าสิบ
เต็มที่อะเก้าสิบ
จะพูดบอกโอ้ไอ้น้ำนานแล้วก็จะลืมพะเนาะ
ไปเห็นเห็นช่วงไหนเนี่ยรักหน่อยแป้ง
ตอนนี้มีรถ
ที่นี่ยกการมาหนาไปแล้วแป้งเมื่อไหร่
กินนะ
แล้วเห็นช่วงไหน
มืดแบบขับรถสม่ำเสมอมากเลยทิ้งระยะห่างพอดีมืดอ่ะ
มาตรฐาน
กับแม่
มาตรฐาน
แถมไลฟ์สดนินทาเราไปเรื่อยอีก เราก็เปิดฟังเออ
พี่เสือ
ฮะ
พี่เสือเหรอ
คนขับคนขับ
พอเราเลี้ยวปุ๊บ
ไหนไอ้ปาน
แบบต้องมีตะวันอะไรไม่รู้เขาว่า
ปานนั้นก็เป็นคนไม่เคยใส่เอาเราใส่ป้าเกีย
แล้วข้างหลังเขาก็ว่าเราว่าไม่รถไม่ตามแถว
งานนี้งานนี้บ่พ่อไม่ออกเก่าเนาะ
แต่ข้าวขับรถดีนะ
แต่ว่ายากนะ บ่คิดบ่คิดว่ามีผีหมา ฟังว่าบ่ให้ยาว
มามาจุ้ยมากินด้วยกันนี่ไหม
บ่เดี๋ยวอี
มาเอาหลานบ่เจ้ามาสั่ง
ป้าจุ้ยนะสมัยก่อนวาสนาสิทธิเวชเลยนะสมัยก่อนนะ
งานแรกที่
ดูหน้าดูหน้าสิดูหน้านี่เออ
รถได้รถได้ห้าหกโลแล้วพี่
ใส่รถได้ยี่สิบโลเมื่อไหร่นะ
รอบหน้าใส่สอง
ไอ้ไอ้ปล่อยมาคันแม่บนรถเลยอย่าไปไว้อันท่านที่บอกอันนี้ผมฉลาด
ตามเป็นทุกสี
บ่มีเบอร์รถรถตู้นะบ่มีเบอร์ให้อันสิ้นไอ้เบอร์ไอ้ก็บ่มีแล้ว อันต่ำส้มนี่ยักถามว่าปานว่าเทียบรองอยู่ถึงเฮ็ดได้บ่หรอกแล้วว่าบ่เพียบบ่บ่บ่
ตอนนี้เราไม่มี
ลุงมาหมดก่อนแล้วมั้งลุงเนี่ย เราก็กินไม่รอลุงเลยลุง
เอาไปกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆก็กินเลี้ยวแล้วก็เลี้ยว เจียวไผ่พี่เจียวข้าวปาน เออ
เจ้าเลย
กะลำเนี่ยกะลำเนี่ยที่แม่พามาอยู่ของกูนะอันเดียวอันนั้นก็
กำลังกำลัง
กำลังเป็นกำลังรอ
ตามมากินเจียว
อันว่าปีท่านกระสดแท้ๆดึงเอาดึงเอาว่าพิยานอยู่ในเราขับรับ
กำลังปลอดสารอยู่เรือ
เออเพราะท่านเนี่ยเพราะว่าอันกำลังเขาลงแล้วลง นั้นแล้วกำลัง
มาเรียกบอกก่อน
ทำเองเนาะ
เขารถส่งตลาด
ไอ้อย่างห้าไปคุยว่าแม่ต่ำขันบอกเป็นอย่างไร
มาเด้อมาเด้อพุทธเด้อเด้อ
ช่วยไปปีนเก็บสะเดาเองไหมเนี่ย
ฮะ
สะเดาไปปีนต้นเก็บเองไหม
พอญาติกันให้เนี้ยอันไปเอาพวกปลาแล้วก็เอาแล้วว่าเอ้า เอาอันนั้น ว่าได้ลวกแกจะไม่ลวกเอง
อันแนวอันแนวแม่ว่าอะไร
ทันแล้ว
ใช่ใช่แล้ว
นั่นแหละ
เทบอ
นั่นแหละเนาะ
เทบ
ละละ
มีไหมมีไหม
บอกกันเนี้ยกันเนี้ยอะไร
พูดไทยอะไรฮันละ
ฮันละเออมันเสียบอย
อันนี้ฮันแนว
เสียบอยพูดบ่อยนะฮันละฮันละ
อันนั้นฮันละฮันละ
มันเป็นเถาแล้ว
เจอไปเท่าแล้ว
เห็นตัวเห็นว่าไปที่ตู้เอาตัว
ตู้หมด
อันนี้คือตอนนี้
เอาข้างหลัง
ข้าวได้
น่าจะไหลนะ
เอาเข้ามากินกัน
ข้างหลังเจ้า
อ๋อ
เลือกเลยมันเยอะเกินไป
นิ่ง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 
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะที่สนับสนุน
ทำแบบนิ่งนิ่งนิ่งเลย
นิ่งๆยังไง
เร็วไหม
ยังไปขี่แล้วให้เหยียบหนี
พูดเนาะ
บ่มีหนีบ่
ข้างกับไม่ผ่านหนึ่งแล้วไปเหยียบ
แล้วนะว่าแปดสิบเก้าสิบเหยียบร้อยยี่เลยยังมาทันอยู่
แสดงว่าเกียร์ยังคนบ่รู้เขามากินข้าวไปนั่งข้างกิน
มา
มา
แล้วมาแล้วไม่ได้กินหวาน
เฮ้ยแต่สะเดาอร่อยอ่ะ
ครับไอ้พ่อนี่เหยียบคนละร้อยคนละร้อยยี่ถามไอ้ผู้ไปยังเหยียบร้อยยี่คนละ
ไม่เสียไม่เสีย
ขับมาแปด
เพราะอันนั่งที่เล่นน่ะนะอันนั่งสองเล่นเล่นอยู่
หลงร้อย
อันนั่งที่เล่นเหยียบน้ำอะไรกับมาทัน
ตอนไปยอม
เออตอนไปเลยเนาะขากลับปั๊บ
ตอนกลับก็
ขากลับตามไม่ทันก็แล้วกัน
ตอนไปยอมตามหลังกลัวของหล่น ตีแล้วบอก
โอ้ยกินก็กินก็กินด้วยนี่เห็นหน้าก็กินแบบ บ่ได้บ้านเด่น บ่กินไว้ อันข้าวกันเดียว
ไม่ได้หวานนะได้ลุง
บ่ผู้พักไว้
ไม่ได้หวานนะเห็นหน้าได้ยิน
หน้าวานยาคุณมาไปกินทำงานนะพวกมันต้องตั้ง เออบ่ต้องเหงา เมื่อวานนี้เขาเที่ยวกับเราให้ฟังว่าถึงบนรถ
โอ้ยสั่งหนาแหละเอาสองหวยสามหวย
แต่แต่ลุงรู้งั้นมกมุกมุกนะถ้ามันไอ้นั่นแล้วเราว่า
มีเด้อ ทั้งยูยูยูมาซิว
คนไม่ได้คนไม่ได้เอามาคนนี้
อันเป็นที่ว่ามันบ่อุ่นก็เลยว่าแล้วแต่อันที่หากันไปอุ่นกินตนไหนว่าแต่พอพอให้ดูเพราะว่า คิดไว้ในหมู่บ้านนี้ เอาไอ้ปูกินน้อยนะลูก
กินตลอดทาง
แม่เราอย่างส้มมามีดีอย่างส้มเอาไปก็พูดไปดู
น้ำมันจะได้แห้ง
ยังไงเนี่ย ยังไง
ๆ
เออยืนทำไม
ที่ใหญ่ลูกกระบอกแล้วระบอกน้ำ
ได้ได้ได้
พี่เป็นยังไงน้ำตกนะพี่นวัด
อร่อยครับ แต่ว่าผมกินตลอดทาง
ข้ามนี้มาข้ามไปป่าน
ไม่ได้หยุด
กินไม่หยุดเลยเหรอ
ไม่ได้หยุด เพราะว่า ไก่จ้อแปดไม้
โอ้โห
กินคนเดียวหกไม้
กินคนเดียวมาหกไม้
พี่ได้จอดซื้อถั่วไหม
ไม่ได้จอดไม่เห็น เห็นจอดไม่ทัน
พี่กินได้ไงแปดไม้ไก่จ้อยาว
เออกินต้องไหม
แม่พีซื้อมาไม้เดียว
เขาบอกไม่ต้องห่วง
ตอนนั้นอยู่
ซื้อถั่วป้าเอามือไงตอนนี้แกไม่กินก็เลยไม้เดียว
เราเริ่มกินตาแล้วลูกเราไปบ้านนี้นี่ผมคนนี้ก็ไม่บ่ว่ามาบ่ว่าก็บ่ว่าว่า
จิ้ม
จิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มพริกนี่นะเอออร่อยพริกเขาหวาน
บอก
เอ็นโม่ พริกเขาเป็นผักกระเบื้องแดงลาวลาวอ่ะหวาน
มันจะรู้ เจเจทานได้
เออ
พริกเจเจทานได้
พริกหวานโอ้ยพริกหวาน
มีพริกหวานด้วยเหรอ
ป้าอยากให้
หวานฉ่ำไปแล้วตาหวานฉ่ำหวาน
พริกหวาน
ป้าอยู่เจนนั่น
หวานจริงใช่ไหม
มันเฉยๆแล้ว
ตาม
เอาจริงๆเยอะจริง
หวาน
เอาไปห้า
เออ
อืม
เหมือน
เออ
บอกอะถ้าถ้าถ้าพริกหวานเขาไปปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกแต่พริกแต่รสชาติ
เออมันไม่เผ็ดอ่ะเฮ้ยเอา
ได้โอ้ไม่เอา ไม่เอาครับผมไม่กินที่บ้านผมมีอยู่ ที่ผมปลูกไว้แบบนี้แล้วเป๊ะเลย
พริกอ่อนไปล้าวเอาล้าวเอา
ไม่ไม่เชื่อคนง่าย
ป้าลองกินดูป้าพริกหวานลุงบอกพริกหวาน
หวานไหมลูก เย็บ
หวานก็แกงสมองเลย
เอาถุงนี้แล้วอันหวานที่ใส่ไป
กินแล้วสินอนเว้นได้ปะเนี่ยมาดามครับรถเด้อ
ที่มือห่อเดียว
ครับ
ดาวครับ
ปกติย่างไปเหรอ
นั่งเต็มก็
เอาแม่เอากินเลยไร
อย่าอย่าเลิก
เลยตั้งใจมาบ่ได้ตั้งใจไปเลยบ่ อ้าวได้ยินว่าว่าไปหักคน
อันนี้รู้สึก
โอ้ย
เป็นอาการแล้วนี่
แม่วันนั้น
อันนี้แตงโมบอก
เหลือนิดเดียวเอง
น้ำมันขึ้นเราเองลูก
โอ้ฝากดูกล้องนั้นด้วยนะนั่นนั่นเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า
พอแล้วมันนั่งวางแล้วเองก็ได้รดน้ำรด
เขาเขากินน้ำเปลือกนี้เลยบอก กินน้ำเปลือกนี้เลยบอก
เอ้ามันก็อันเขาว่าอ่อนมันปล่อยนะมันแยกเฮ็ดงานแล้วมันนี่มันพันใหญ่มันพันใหญ่แต่มันก็หน่วยใหญ่แต่ว่ามันก็บ่แก่
ขอบคุณป้าจุ้ยนะคะ
กินน้ำเปลือก
อ่าบ่เป็นหยัง
กินมะพร้าว
ก็ให้ได้พบทุกคน
มะพร้าวกินเปลือกก็ได้เด้อเอาไม่เอาไว้
ครับ
แม่จะทำการใส่ได้คุณมะพร้าวไม่ได้พีครับ
เรา
ต้องเอาไป
ไป
อ้วนอ้วนอ้วนมาอ้วนโทรมา
ที่กับวะ
อ๋อ
เช้าเพิ่น
รับน้อยรับน้อย
โอ้สุดทางเขาเลย
วันโทรมาเนี่ย
วันร้องไห้
สุดทอด
เขาบอกว่าแม่พาหนูมา
เออมันไม่รู้ว่าเขาจะมา
เอาละ
เขาบอกแม่ป้าหนูมาไม่งั้นหนูมา
คนโทรไปก็โทรพาได้ดีแล้ว
กินเอาลูก
ได้โฮได้
กินเอา ค่ะ เสือเสือ
โอ้
ข้าวนะ
มือแตก
มันอยู่ในห้อง
เออต้องสั่งไปปูค่ายบ่อ้อมอยู่เนาะ
มันนั่งหายครับคุณละโอย
แค่นี้โลกนึงบ่ต้องรีบต้องร้อนหรอก
โอยเขาปวดไส้
ยังไม่ได้จองโรงแรมนอนเลยไม่ได้จองโรงแรมเลยนอนโรงแรมอะไรดีอ่ะ
เออเห็นลุงถามว่าเราเที่ยวที่พักล่ะ
ลองโฮปอินไหม
เขาเองแหละไง
ง่ายดี แล้วห้องดี ไม่แพง
ห้องมาตรฐาน
กินกินเดี๋ยวเจ้ย
เดี๋ยวเราไปโฮปอินนั้นมีห้องว่างอยู่หรอกไม่เจ็บหรอกโฮปอินโรงแรมใหญ่เห็นมันสร้างใหม่ด้วยที่พิษณุโลก
เช็คเช็คอินเขาดี
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
แจ้งไปห้องห้องเดียว
อันนี้เตียงคู่ ห้องหนึ่ง
ค่อยเตียงเดียวเด้อค่อยเด้อแยกเตียงคู่ละ
อ้าวนึกว่าจะนอนเตียงคู่
แล้ว บ้านนี้เตียงเดียว บ้านเตียงคู่ ออกข้างนอกเตียงเดียว
ไม่นอนฮอปอินผีไม่หลอก
ลุงเฮ็ดแน่คืนนี้
เอาอีกไหม
แล้วมันอยู่ในเมืองด้วย
ให้ลุงเลย
ป้าไม่ได้
แต่ นอนฮอปอินผีไม่มา
ให้ลุงเอา
พี่เอาเอาแบบทางที่จะออกไป
สะเดาลุงสะเดา
มันก็ไม่ไกลนะตรงนั้นอ่ะมันก็
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าเมืองไง
ใช่ครับโอ้
รถมันไปหลั
คอยกิน
ลำบาก
ไปเนี่ยบ่ต้องเฝ้าแค่กิโลที่หนึ่งเคยไปประจำ
นอนข้างนอกนะนี่
ข้างนอกมันเราก็ไปเจอข้างหน้าแล้วไป
เราเราไปทางเส้นทางดีกว่าไหม
ทางหน้าก็ได้
ทางทางก่อนแล้วใกล้ ใกล้จะค่ำสักใกล้ในหกโมงเนี้ยเราก็จะหาเอานะ
ได้เดี๋ยวเราไปจอดปั๊มแถวนั้นนะโอเคตามนั้น
นอนปั๊มก็ได้
เอาเส้นรอบเมืองแล้วก็ไป
ตกลงเราจะไปนอนปั๊มปตท
นอนปั๊มก็ได้ผ้าห่มมาเยอะ
เดี๋ยว
กินหรือยังอ่ะมามา
เดี๋ยว
กินหรือยัง
ลุงเดี๋ยวยายอ้อย
กินเลยลุง
เดี๋ยวยายอ้อยจะมาด้วยยายอ้อยเขาจะมาดักรออยู่แถวนั้นเนาะคอยเราอยู่ตรงไหนเขาจะไปกับเราด้วย
อืม
ไปไหมล่ะ
เอาใจไปยัง
เอาใจ
ถ้าไม่ไปก็เอาลูกสาวมาเผา
เออไปหาดิกูก็จะดิบเจ้า
ขอบ้าน
เดี๋ยวไล่ผู้ไปไอ้นั่งข้างหลัง
นะ
ไล่
ลงมาไหม
ไล่ลงรถตลอด
ได้กินเบิดนั่นเอง
ลงรถหัวได้อะ
ที่
ไอ้ผู้มากล้ามาไปเที่ยวหมดแล้ว
นะลุงแล้วก็ไปให้เขาปลูกเองแล้วปลูกเขามา
โอ้แต่เขาคิดคิด
ไม่ว่า
หลายให้ใช่ไหม
หนูนี่แหละคิดเอง
จริงเหรอ
เออคิดอะไร
ก็พร้อมกัน
หัวข้อไลฟ์
หัวข้ออะไรไม่รู้ถึง
นึกว่าคิดเป็นคนคิดให้
ไม่เกี่ยว
ศูนย์แปดแล้วเหรอ
เราว่า
เราไปส่องทุกช่อง
ศูนย์แปดแล้วเหรอ
คิดไม่รู้เป็นไรคอมเมนต์ไม่ได้
โอ้ทำไมหน้ายังเด็กอยู่เลย
จะมาเว้า
หกสิบแล้วนะนี่ปีหน้าก็ปีนี้ก็จะขึ้นทะเบียนคน
ได้เราได้
ได้ได้เงินเดือนแล้ว
แต่คนมา
โอ้
เรียนแต่นี่
หน้าตายังอ่อนอยู่เลย
แป๊บแป๊บ
ไม่พี่ตรงไหน
ตั้งเขาพอ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งนู่นน่ะนู่นน่ะสิบเท่าไหร่รุ่นลูกเลยนะนี่
ช่องหนึ่งว่าไม่หนึ่งช่อง
หมื่นสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
รุ่นเดียวกับ
ยังหนึ่งเก้าจะไปสองหนึ่งได้ไงนี่จะหนึ่ง
แบ่งใส่สี่สี่พันรถ
นี่หรอกรุ่นนี้มีแต่สองสอง
แดงแล้วลุงแดงมาแล้ว อันนี้คืออันสำหรับรถตู้เจ๊กินเลยเราอันสามสามถุงอัน
แล้วแล้วแล้วรถเราอะไร
ไอ้เรา
รถเรานะอย่าลืมรถเรา
เอาขึ้นจะลาดิ
ที่จะกินเขาแล้วก็กินยากินยา
อ๋อรู้แล้วทำไมเขาไม่แก่เขาอยู่เมืองหนาวเขาสตาร์ไปแล้ว
แล้วก็ต้องย้ายมาอยู่บ้าง
สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ
ก่อนเราเราพลาดเราไว้ใจพี่นวัดเอาขึ้นรถไปไม่กินเลย
มือนี้ก็อร่อยมากขอบคุณป้าจุ้ยเลยนะป้าจุ้ยทำกับข้าวมาต้อนรับคณะสายบุญ
กินเลยเอาไปก่อนนะ
น่าเกรงใจได้น่าเกรงใจได้นะครับครับครับ
ผมบ่รู้ว่ามีกระสุน
ตำหลายแต่มาพุ่ง
น้อยก็
ยานบอกพ่อกินก็เลยเอามาละเนาะป้าจุ้ยภูเรือนะคะ มาทีไรก็นะคะพลาดไม่ได้นะคะกับข้าวกับปลานะคะมีข้าวต้มมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะนี่แหละ เอฟ ซี ตัวจริงนะ เอฟ ซี ไปที่ไหนก็นะคะกลัวว่าป้าไม่ได้ ทีมยูทูบเบอร์เราก็เนาะ
เราถ้วยสามนั้นเดี๋ยวป้าไปใจตำส้มกะเอาไปกระปุกไปเลยก็ได้พัทยาเมยพัทยานั่น ขยะเราอยู่นี่ อัน
นี่นี่นี่
อันมกป่ากระท้อนใส่ถุงข้าวนะแบบนี้
คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ยากัน